สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปเปิดหมวกที่บ้านโคกกลางนะคะ บ้านโคกกลางมีอะไร มีของถมค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะพลขับของเรานะคะคือลุงบอยค่ะ นี่ค่ะคือลุงบอยนะคะ
โสดนะคะ
แล้ววันนี้นะคะก็พากับนักเรียนนะคะ สาวสวยแล้วก็หนุ่มหล่อนะคะ ไปเปิดหมวกนะคะ ข้างหลังอีกหนึ่งรถนะคะ อีกหนึ่งรถที่เต็มมาอัด
อีกหนึ่งคันหรือเปล่า
แน่นมากนะคะ ค่ะ อีกหนึ่งคันค่ะ
อีกหนึ่งรถ
พีทคะว่าไงคะความรู้สึกตื่นเต้นไหมคะตอนนี้
ตื่นเต้นมาก
ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่ากลัว กลัวเขาไม่ให้เปิด
แล้วก่อนล่ะคะรู้สึกยังไงคะตอนนี้
ตื่นเต้น
โอเคค่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ตื่นเต้นทั้งคันเลยค่ะ เพราะว่าจะได้เปิดไหมนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
เขาจะให้เปิดไหมนะถึงแล้วเหรอ
มาดูกันนะคะ ตอนที่เราถึงตลาดแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ นี่แหละค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ เรียบร้อย ตลาดบ้านโคกกลาง นะคะอำเภอลำปลายมาศค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาจะให้เราน่ะ เข้าไปแล้วก็ เปิดหมวกหรือเปล่านะคะ แต่ก็เปิดนะคะ อยากให้ได้เปิดนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีเงินทุนตรงนี้นะคะ สนับสนุนเด็กเพื่อที่จะไปแข่งขันนะคะ ทักษะนะคะนาฏศิลป์นะคะ ที
ปิดแล้วก็น่าจะจำไม่ได้แล้ว
่ ที่คนนี้
ปิดแล้ว ปิดหน้าแล้วไม่มีใครจำได้
ไปเลยค่ะ
ไปไหนล่ะ โทรหาเจ้าของตลาดสิ
เอาเนี่ยบอกว่าเป็นที่พี่
ไม่ที่กูเขาถมอยู่ เดี๋ยวกูให้ย้ายไปแถวบ้านแบบตลาดหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย feel feel โอ้ฟัน
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ใช่ไหม
ตอนนี้ได้ทำเลแล้วค่ะ
แต่ว่าทำเลทองไหม
ทำเลทองค่ะ
ทองเลยเหรอ
ตรงนั้นค่ะ
อ่ะ ทีนี้เราต้องรีบแล้ว เพราะเราเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่นาทีกี่ชั่วโมง
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ร้อน มันดาราไหม
ดารา
ดารายัง
ดาราแล้ว
นั่งรถตู้มา
คิดยังไงกับการมาเปิดหมวกวันนี้คะ
เออ
สวยมาก คิดยังไงคะกับการมาเปิดหมวกวันนี้
ไม่รู้เลย
เอา
ตอนนี้เราก็วีนแม่ค้าขายลอตเตอรี่ไปโดยไปโดยเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาแบบว่าเรามาแย่งที่ค่ะอีดอกแย่งที่มึงไม่ได้แจ้งเจ้าของตลาดครับว่ามึงนั่งตรงนี้
ร่วมสมทบทุนกับพวกเราได้นะคะ
อ่ะครูบอลออกท่าหน่อย ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอสาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบกันงานผ้าป่าสาวัคคี พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอลำปลายมาศค่ะวันนี้ลูกๆทานทองวิทยาคมมาขอกำลังแรงเชียร์แรงใจค่ะเพื่อเตรียมตัวเข้าประกวดการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ระดับชาติครั้งที่หนึ่งค่ะณมหาวิทยาลัยมหา มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ค่ะ เออ มือนี้ผู้ใดซอยบ่ท่านค่ะเห็นมือหนาซอยเรือกันให้ค่ะ สนับสนุนเยาวชนบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ สร้างอาจจะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เด็กน้อยได้ค่ะ เฮ้ย เช็ดเช็ดเออ ค่ะเมื่อนี้สินท่านทองต้องขอลาอำพาจาก บริไกแบบเมื่อนี้ที่มอบให้ท่านทองวิทยาคมในเมื่อนี้ค่ะ
ที่อนุเคราะห์ทำให้กิจกรรมบ่ายสีสู่ขวัญของเราวันนี้สำเร็จลุล่วง ขอบคุณภาควิชาศิลปะการแสดงคณะศิลปกรรมศาสตร์
ค่ะขอบคุณพ่อค้าแม่ค้านะคะที่
ขอบคุณวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ขอบคุณเอ็มเอส
ให้ความอนุเคราะห์นะคะขอบคุณเจ้าของตลาดด้วยค่ะที่ให้เปิดพื้นที่ให้เด็กๆนะคะได้รวมทุนนะคะเพื่อไปสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ยูขอรัก ขอบคุณเฟรชชี่ทุกทุก
โอ้สาวแหล
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ จบภารกิจเปิดหมวกของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะคะ เราก็เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ ภารกิจเปิดหมวกอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟลำปลายมาศ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย